นะคะ
ไม่รู้นมอะไร
เดี๋ยวอ่านก่อนค่ะ
เมื่อกี้
อันนี้มีคนรีวิวมา
อ๋อ เมื่อกี้เราก็ชี้เพราะเราอ่านจากรีวิวมาว่านมเนี้ยมาที่คาซักอะต้องกิน แล้วเราก็ชี้ให้เขาดู แล้วเราก็มันมีเป็นแก้วใหญ่ เขาก็เลยเอามาให้ชิมสองแก้วเป็นช็อตเล็ก
เขาบอกว่า Kermis แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันชื่ออะไรแล้วอะ
ๆ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะชิม
เดี๋ยวค่อยถามใหม่นะ <chuckles> มันคือนมวัว เหมือนนมวัวหมัก
รสชาติมันออกเปรี้ยวเปรี้ยว
แต่ว่ามีความเค็มด้วยนะ
เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วก็เออเค็มๆนะ
เค็มซ่าๆ เออ เหมือนน้ำมะพร้าวบูดเลย
ใช่ขออนุญาตใส่หมวกแป๊บนึง
<chuckles>
ใส่หมวก ตัวนี้หมวกเขาไหม เฮด
<chuckles>
เนาะ ไม่ใช่เหรอ
ถามแกใหม่ที่เรียกว่าอะไรนะ
Маме я покажу как.
What
Маме.
อ้าว ไปแล้ว
ปากกาตุกัส
<chuckles>
แต่กินไปกินไปก็อร่อยเหมือนกันนะ
อืม
มันมีความเปรี้ยวและเค็ม
มัน คล้ายคีเฟอร์ แต่ว่ามีความเค็มด้วย
อืม
คล้ายคีเฟอร์นะ
เออ ใช่คล้ายทีเฟอร์
อืม What you call this?
How?
What is this?
What is it?
What is this?
The name?
Beef meal.
The name of Kazakhstan.
That the name of menu.
Kazakhstan?
Kazakhstan name.
The name in menu.
This one.
What do you call? Thank you. เมนูมาใหม่
กูบอกว่านมวัวนมวัว มันจะให้โคอะไรกันนักหนา เป็นร้านอาหารร้านอาหารเนี่ยเป็นร้านอาหารแฟรนไชส์มีทั่วคาซัคสถานเลย
ไวน์ค่ะ โอ
ชื่อ้ร้านนาวัต อ่า ชาลาบ
ชาลับชาลับ
national drink เป็นอ๋อก็คือเป็น national drink ของเขานะคะ ชื่อว่าชาลาฟนั่นเองนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้แบบนี้
ยกมา
เพื่อนๆเห็นไหม
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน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 
ชาลาฟ National Ring
national drink
เมนู มีสีสัน
ซึ่งอาหารที่นี่น่าทานทั้งนั้นเลยนะ อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมเราไปก็เดินมา 900 เมตรเท่านั้นเอง
900 เมตร
ตรงมา อะไรที่ตรงมาได้เราก็จะตรงมา แต่ถ้าเราเลี้ยวนี่เราเลี้ยวไม่ได้ <laughs> เราจะลงทันที
ถ้าในแผนที่เหมือนเมื่อเช้าเข้าป่าอะไรทางลัดเข้าป่าคือไม่ได้
ยานเด็กเท่านั้นที่นำพาเราไปได้ทุกสิ่งอย่าง
ตัวสั่งชาเลยนะเมื่อกี้
ทัสกิน ทัสกินที
ร้อนเหรอ
Yeah.
อันไหนอะ จูซก็น่ากินทั้งนั้นเลยนะ อันนี้แอปเปิ้ล